ข้าวหมก10 บาทข้าวหมก10 บาทข้าวหมก10 บาทเหนียวไก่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 10 บาท เหนื่อยครับทุกคนเหนื่อยมาได้ข่าวว่ามะขายเหนียวไก่10 บาทใช่ไหมนี่
10 บาท
10 บาทมาร้านมะอยู่ที่ไหนครับนี่
อยู่หน้าเทศบาล 5
มะชื่ออะไรมะชื่ออะไร
คือกะโหลก
ชื่อ
กะโหลก
กาโหลมร้านมะชื่ออะไรครับร้านมะชื่ออะไร
ข้าวหมกเจ้าเก่า
ข้าวหมกเจ้าเก่าอยู่หน้าเทศบาลนะทุกคนที่นี่ครับขายข้าวหมก10 บาทเหนียวไก่10 บาทนะครับราคาเป็นกันเองนักเรียน สุดยอดจริงครับอยู่หน้าโรงเรียนเทศบาล 5มาวันนี้เอาเหนียวไก่สัก10 บาทได้ไหม <laughs> แล้วเรามาดูนะครับว่า signature ร้านนี้ครับนอกจาก10 บาทแล้วเนี่ยเขาให้เหนียวไก่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ผมชอบกากร้านนี้ชอบกากนะนี่เอาปริมาณที่มาขายเลยไม่ต้องแถมแต่ว่าขอกากเยอะๆมาขอกากเยอะๆเหนียวไก่10 บาททุกคนเดี๋ยวนิดนึงนี่ อันนี้เหนียวไก่ก้อนหนึ่ง10 บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ไก่โอ้ไก่ชิ้นใหญ่นะทุกคนชิ้นใหญ่นะมาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กับกล้องหน่อย นี่10 บาททุกคน10 บาทสุดยอดโอ้โอเคครับมาห่อได้เลย <laughs> นี่ อันนี้คือ10 บาทเลยมานะ
นี่
นี่
ขึ้นหน้าร้านกะพัทลุง
ขึ้นในร้านครับพัทลุงนี่นะครับ กะพัทลุงไก่ทอดเจ้าเก่านะครับวันนี้มาร้านเหนียวไก่10 บาทเหนียวไก่หายไหมไม่ใช่ครับ <laughs> แต่นี่ปัตตานีครับแต่กะอยู่พัทลุง <laughs> กะหลุมนะครับสั่งผ่านฟู้ดแพนด้าอะไรก็ได้ใช่ไหมตอนนี้หยุดแล้วอ๋อโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเนี่ยเหนียวไก่10 บาททำสดๆร้อนๆเลยครับแล้วก็มีน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้ม นะครับนี่10 บาท10 บาทโอ้โหสุดยอดครับทุกคนแล้วก็นอกจากมะจะขายนี่ครับมะยังขาย
ข้าวหมก
ข้าวหมกก็มีครับข้าวหมกกับเหนียวไก่มานะ
ข้าวหมกก็10 บาท
ขายทุกวันเลยมะ
ขายทุกวัน
เปิดกี่โมงมะ
เปิดตี 6
ตี 6 ตี 6 โมงเช้าเลย
6 โมงเช้า
ปิดกี่โมง
ประมาณตี 11
ประมาณ11 โมงก็คือขายตอนเช้าอย่างเดียว
ขายตอนเช้าอย่างเดียว
โอเคครับทุกคนถ้างั้นอย่าลืมครับฝากร้านมะด้วยนี่นะครับกะพัทลุงไก่ทอดเจ้าเก่านะครับนี่อยู่หน้าโรงเรียนเทศบาล 5 สายมอ.ปัตตานีแล้วเดี๋ยวผมไปธุระก่อนนะครับทุกคนไปกระบอก10 บาทเดี๋ยวไก่10 บาท กระบอก10 บาทเดี๋ยวไก่10 บาท ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you.